สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผม ไกด์ ดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดเป็นอันดับสองในระบบสุริยะ และใหญ่เป็นอันดับสี่จากดวงอาทิตย์ มีพื้นผิวที่เป็นน้ำแข็ง เต็มไปด้วยฝุ่น เย็น และเป็นทะเลทราย ชื่อของมันนั้นมาจากตำนานเทพเจ้าโรมัน เพื่อเป็นเกียรติให้แด่เทพเจ้าแห่งสงคราม สีแดงของมันหมายถึงเลือดที่หลั่งออกมาในสนามรบ เป็นที่รู้จักกันในนามว่าดาวเคราะห์สีแดง ว่าแต่ทำไมดาวอังคารถึงเป็นสีแดงกันล่ะ วันนี้ผมจะพามาหาคำตอบกันครับ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGuide ด้วยนะครับ มาครับ มาฟังเรื่องราวที่เราควรจะรู้ไว้สำหรับดาวอังคารที่อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ของพวกเราในอนาคตกันดีกว่าครับ ดาวอังคารนั้นถึงจะดูใหญ่ในรูปภาพ แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามันใหญ่แค่ครึ่งหนึ่งของโลกเราเท่านั้นเอง โลกของเรานั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางคร่าวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร แต่ทว่าดาวอังคารนั้นกลับมีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ที่น่าตกใจก็คือถ้านับแค่แผ่นดินเปล่าๆ ไม่นับทะเล แม่น้ำ ธารน้ำแข็ง แผ่นดินของโลกเรานั้นแทบจะมีพื้นที่ไม่ต่างกับดาวอังคารเลยครับ มีสิ่งหนึ่งครับที่ทุกคนอาจจะลืมไป ดาวอังคารนั้นอาจจะเป็นสวรรค์ของนักกินจุหลายๆคนกันเลย เพราะว่าดาวอังคารนั้นมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราชั่งน้ำหนักบนโลกได้ หนึ่งร้อย กิโล น้ำหนักที่คุณชั่งบนดาวอังคารนั้นจะเหลือเพียง สามสิบแปด กิโลกรัมทันทีเลย ฟังแล้วอาจจะดูดีครับ แต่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 สำหรับนักบินอวกาศที่จะอาศัยอยู่บนดาวอังคารนั้นอาจจะไม่คิดเช่นนั้นครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงที่ต่ำจะส่งผลต่อร่างกายภายในระยะยาวได้ เช่นกล้ามเนื้อหดตัว อ่อนแรงลง มวลกระดูกลดลง เกิดปัญหาทางด้านสายตาบลาบลาบลารวมถึงภูมิต้านทานที่อาจจะลดลงเมื่อกลับมายังโลก แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักบินอวกาศนั้น เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจากสภาพแวดล้อมที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำ แต่การดำรงชีวิตในระยะยาวบนดาวอังคาร ร่างกายของมนุษย์นั้นอาจจะปรับตัวให้คุ้นชินและใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยครับ อย่าดูอะไรเพียงแค่จากรูปครับ เพราะว่าถึงพื้นผิวดาวอังคารที่เราเห็นในรูปนั้นจะดูเรียบๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว มันกลับมีหุบเหวลึก หุบเขา แล้วก็ภูเขาไฟกับหลุมอุกกาบาตเป็นจำนวนมากเลยครับ โดยมีภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะชื่อว่าภูเขาไฟโอลิมปัส ซึ่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง สาม เท่า มาต่อกันที่เรื่องสำคัญของคลิปนี้กันเลยครับ ทำไมดาวอังคารถึงเป็นดาวสีแดง ดาวอังคารนั้นได้ชื่อว่าเป็นดาวสีเลือด เป็นที่มาของชื่อมาร์สที่ตั้งตามเทพเจ้าแห่งสงครามในตำนานโรมัน แต่แท้ที่จริงแล้ว สีแดงเหล่านี้เกิดจากฝุ่นที่ล่องลอยปกคลุมเหนือพื้นผิวดาว และหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับสีนี้เป็นอย่างดีครับ ทุกคนเดาได้ไหมครับ ว่าสีนี้มันเหมือนอะไร ใช่แล้วครับ สีนี้มันเหมือนกับสีสนิมนั่นเอง ดาวอังคารนั้นประกอบไปด้วยออกไซด์ของเหล็กครับที่เป็นสนิมเหล็ก ในบางครั้งก็เกิดพายุรุนแรงที่พัดพาฝุ่นเหล่านี้ลอยขึ้นไปปกคลุมทั่วชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ก็เลยทำให้มันกลายเป็นสีแดงอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ แต่จริงๆมันเป็นสีสนิมนะ ดาวอังคารครับไม่ได้มีเพียงแค่สีแดงเพียงสีเดียวครับ หินที่พบบนดาวอังคารนั้นมีหลากหลายชนิดมากเลยครับ เช่นหินอัคนี หินบาซอลต์ หินตะกอน หินทราย หินโคลน เกิดเป็นสีสันต่างๆ และสีส่วนใหญ่ของดาวอังคารก็จะเหมือนกับพื้นที่ที่แห้งแล้งบนโลกเลยครับ มาที่เรื่องต่อไปกันเลยครับ ถ้าเราจะไปอยู่ดาวอังคาร เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ดาวอังคารนั้นมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลกถึง หนึ่งจุดห้า เท่า ประกอบกับชั้นบรรยากาศที่เบาบางกว่าโลกถึง หนึ่งร้อย เท่า จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่นักวิทยาศาสตร์นั้นจะพบว่าดาวอังคารนั้นมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ต่ำถึงติดลบ หกสิบสาม องศาเซลเซียส โดยในเวลากลางวันนั้น อากาศบนดาวอังคารก็จะค่อนข้างเย็นสบายครับ ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส แล้วก็จะต่ำลงถึงติดลบ เจ็ดสิบสาม ในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งถ้าเทียบกับโลกแล้ว สภาพอากาศดาวอังคารน่าจะไม่ค่อยเหมาะที่จะออกไปสัมผัสสักเท่าไหร่ แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างเช่นดาวพุธหรือว่าดาวศุกร์ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียสแล้ว ดาวอังคารก็น่าจะดูดีที่สุดแล้วครับ ในปัจจุบันครับ มีความเป็นไปได้ในการจัดตั้งอาณานิคมของมนุษยชาติในอวกาศ และเริ่มเห็นมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นสังเกตได้จาก SpaceX หรือ Virgin Galactic ที่เริ่มมีการพัฒนาการท่องเที่ยวอวกาศในเชิงพาณิชย์ รวมถึงการพัฒนาแนวคิดโรงแรม Voyager Station ที่จะลอยลำอยู่นอกชั้นบรรยากาศของโลก โดยมีแผนที่จะเปิดตัวในช่วงปลายทศวรรษนี้ครับ แต่มันอาจจะเข้าถึงได้แค่เฉพาะคนที่มีเงินทุนมากพอ ซึ่งหวังว่าในอนาคตสิ่งเหล่านี้อาจจะมีราคาที่ถูกลง จนคนทั่วไปสามารถจับต้องได้ และก็จะนำไปสู่การริเริ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยเชิงพาณิชย์ในต่างดาวได้เช่นกัน ยิ่งในปัจจุบันครับ สถานการณ์ของปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสภาวะเรือนกระจก ปัญหาโลกร้อน การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลก รวมไปถึงปัญหาฝุ่น พี เอ็ม ที่ประเทศไทยกำลังประสบ และมีแนวโน้มที่จะทวีคูณความรุนแรงขึ้น สิ่งดังกล่าวนี้ใกล้เคียงกับสถานการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่ทั่วโลกนั้นต้องประสบปัญหากับฝุ่นพิษ ทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ จนต้องส่งนักบินอวกาศร่วมกับทีมวิจัยไปแสวงหาที่อยู่ใหม่ของมนุษยชาติในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น นอกจากดาวอังคารแล้วนะครับ นักดาราศาสตร์ในปัจจุบันก็ยังเร่งหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมคล้ายกับโลกของเรา และเอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต โดยพวกเขาหวังว่าน่าจะมีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะสักดวงหนึ่ง ที่มนุษย์จะเดินทางไปตั้งรกรากและสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นที่นั่นได้ และถ้าผมมีข้อมูลผมก็จะเอามาบอกเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปนะครับ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าดาวอังคารจะสีอะไร และถึงแม้เราจะตั้งมันไว้ในหมวดหมู่ของความหวัง ซึ่งดูจะเป็นขั้วตรงข้ามกับชื่อดาวเคราะห์ที่มาจากชื่อของเทพเจ้าแห่งสงครามและการนองเลือด แต่ความหวังก็คือความหวังครับ ชื่อก็เป็นแค่อดีต ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองมันยังไง จริงไหมครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไร หรือจะเพิ่มเติมอะไรให้ผม ก็บอกได้ครับที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGuide ด้วยนะครับ